สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ต่อจาก EP ที่แล้วครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่ในเขตอำเภอศรีราชาครับ ชลบุรี ในช่วงปีใหม่ครับพี่น้อง ในช่วงปีใหม่พักผ่อนหย่อนใจ ต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2568 ครับ มื้อนี้เส้นทางก็จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัยรุ่นเนาะ เชิงวัยรุ่น ท่องเที่ยวด้วยการขี่มอไซค์แว้นนะครับ ทีมงานมื้อนี้ไปสี่ชีวิตครับ ไปสี่ชีวิตแว้นมอเตอร์ไซค์ไป มุ่งหน้าสู่เส้นทางออกไปจุดมุ่งหมายมื้อนี้ครับ มื้อนี้จะพาไปไหว้พระครับ พาไปไหว้พระอยู่ไสบ่ทันบอกครับพี่น้อง คอยเบิ่งไปครับ บรรยากาศสองข้างทางสวยงามครับ สะพานข้ามถนน สะพานตัดถนนนั่นนะครับ มอไซค์อีกคันหนึ่งเห็นแวบๆ อยู่ทางหลังนะครับ มื้อนี้มากันสี่คนครับ สี่ชีวิต ผมก็ซ้อนท้ายของผู้ใหญ่ใจดีครับ เพิ่นเป็นโชเฟอร์ขับมอไซค์ ถึงแล้วครับ มาแล้วก็แวะเลี้ยวซ้ายครับ นี่แหละครับ มื้อนี้แวะพามาไหว้พระวัดเขาตะแบกครับ อยู่ในเขตอำเภอศรีราชาเนาะ ชลบุรี ชลบุรี หลังจากเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นทางคอนกรีตครับ เข้าไปลึกอยู่น่าจะเกือบกิโลนะครับ น่าจะเกือบกิโลได้ครับ แต่ว่าถนนหนทางก็ดีพอสมควรครับ ถนนหนทางดีพอสมควร มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพี่น้องเพิ่นก็จะไปไหว้พระหลายครับ เพราะว่าวัดเขาตะแบกเนี่ยจะมีแลนด์มาร์คนะครับ จะมีแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลเข้ามานะครับ เห็นอยู่ไกลๆ พุ้นละครับ สูงๆ พุ้นละจะขึ้นไป ตอนนี้ก็ยังนั่งรถตะล่อนตะล่อน ลานจอดรถใหญ่ๆ ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวแบบเที่ยวกลุ่ม เที่ยวมาแบบรถทัวร์ หลายรถทัวร์ครับ มีลานจอดรถสะดวกสบายครับ แต่บอกไว้ก่อนครับ การมาเที่ยวชมสักการะพระพุทธรูป หรือว่าไหว้พระทำบุญวัดนี้ก็ต้องทำใจหน่อยหนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่จะต้องใช้วิธีการเดินครับ การเดิน เพราะว่าทางวัดยังบ่มีกระเช้าในการเดินขึ้นเขา มาแล้วก็จุดบริการธูปเทียนครับ จุดบริการธูปเทียน เพราะว่าจุดธูปเทียนนี่เพิ่นก็ให้จุดอยู่ข้างล่างครับ ข้างบนเพิ่นบ่ให้จุด กำลังเลือกซื้อ แล้วก็ฟังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าครับ เป็นผ้าแต่ละสี แต่ละสี แต่ละสีหมายความว่ายังไงก็ดูตามป้ายครับ สีใดมงคลจั่งใดนะครับ ส่วนบ่าวครูได้สีแดง สีแดงเนี่ย สีแดงแดงฤทธิ์นะครับ ก็เขียนชื่อใส่ สีแดงเนี่ยก็เน้นๆ ก็โชคลาภละครับ โชคลาภเงินทอง นะครับ เอาโชคลาภเงินทองก็เน้นสีแดง แต่ละสีแต่ละ ลายก็ ขึ้นอยู่กับ ว่าผ้าสีใดนะครับ เบิ่งในป้ายว่าสีใดเกี่ยวกับอิหยังครับ พอจัดซื้อดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยแล้วก็ ไหว้นะครับ ไหว้หลวงพ่อ ไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ครับ เพิ่นจำลองไว้ ผมจำบ่ได้ว่า เป็นหลวงพ่อทันใจหรือว่าหลวงพ่อโสธรนี่ล่ะ เป็นคลับคล้ายคลับคลาอยู่ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เราก็เดินลงมาทางที่จะขึ้นเขาครับ ขึ้นเขา ในสวนหม่องนี้เพิ่นก็จะ ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป เก็บรูป เพราะว่ารู้สึกว่าจะสวยงามแรงครับ เป็นอุโมงค์รูปหัวใจดอกไม้สีแดงเนาะ พู้นล่ะครับ เราสิไปสะพานข้างหน้าพู้นล่ะ สะพานข้างหน้าพู้นล่ะ เดี๋ยวเราจะไป หลายคนหลายครอบครัวเพิ่นก็มาเป็นทริปเป็นครอบครัว ก็แนมเบิ่งก็มีความสุขแทนเพิ่นครับ ส่วนบ่าวครู ก็ถือว่าส่ำว่าไป ส่ำว่าไปผู้เดียวเนาะ ส่ำว่าไปผู้เดียว ผู้คุณครูผู้เพิ่นไปนำเพิ่นก็ไปเจอครอบครัวเพิ่นนะครับ เจอคุณพ่อคุณแม่เพิ่น แต่ว่าบ่าวครูก็ส่ำว่าไปคนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร พู้นล่ะครับ เห็นจิ้มปิ้มอยู่พู้นล่ะ หม่องเราสิขึ้นไป นะครับ หม่องเราจะขึ้นไปจุดแลนด์มาร์คนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกัน ตรงสะพาน นี่แหละครับ ผ้าที่เราไปบูชามา เขียนชื่อแล้วเรียบร้อย เราก็มาผูก นะครับ ผูกไว้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นชื่อเห็นเสียง นะครับ แล้วก็เราก็สิได้ในสิ่งที่เราปรารถนา นะครับ ตาม สีผ้าต่างๆนะครับ ตามสีผ้าต่างๆ ช่วงนี้บ่าวครูก็สังเกตเบิ่งคือกันครับ ว่าจะมีโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองบ่นะครับ โอ้ บรรยากาศก็งามเนาะ บรรยากาศก็งามก็เก็บนะครับ ตรงนี้สูงเด้พี่น้อง ตรงนี้ก็ส่ำอยู่ระหว่างภูเขาสองลูกครับ สะพานตรงนี้คือสะพานเชื่อมภูเขาครับ แต่ว่าเราสิขึ้นไปอีกพู้นล่ะ อยู่ข้างบนสูงๆพู้นล่ะ ก็จะไปอีก นะครับ อ่ะ ย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อ นะครับ ย่างต่อ สะพานนี้ก็ยาวพอสมควรครับ ยาวพอสมควร นักท่องเที่ยวหลายครับ บ่ว่าสิเป็นฝรั่ง บ่ว่าสิเป็นชาวจีน นะครับ จีนก็มีครับ ชาวจีน เพราะว่าฟังจากเสียงแล้วนะครับ ฟังจากสำเนียงการเว้าของเพิ่นนะครับ บ่ฮู้เรื่องหรอก แต่ก็ฮู้ว่าเพิ่นเว้าภาษาจีนคักๆนะครับ ฝรั่งก็หลายครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึง ฝั่งเขาอีกด้านหนึ่งครับ ฝั่งเขาที่เราจะขึ้นไป จุดแลนด์มาร์คนะครับ เป้าหมายสำคัญที่เฮามามื้อนี้ครับ หลายคนครับที่มาวัดเขาตะแบกนี่ ต่างคนก็ต่างมุ่งหน้าจะไปจุดๆนั้นครับ ทางขึ้นมีสองทางครับ ทางด้านขวาจะเป็นบันไดนะครับ เป็นบันไดแต่รู้สึกว่าจะชันนะครับ บ่าวครูก็เลยขอเลือกเดินทางตามไหล่เขาดีกว่านะครับ นี่ มาหม่องนี้ก็ยังพิจารณาอยู่ว่า โอ้ ไปทางใดดีนะครับ สิไปทางใดน้อดี สิขึ้นย่างบันไดชันๆนี่บ่ มันจั่งสิฮอดไว แต่ก็ย้านเมื่อยครับ ก็เลย อ่ะ ชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวเพิ่นก็เลี้ยวซ้าย ก็ได้ไปนำเพิ่นครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย ไปตามไหล่เขาดีกว่าครับ อาจจะใช้เวลาในการเดินนานแหน่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใช้แรงหลาย ถ้าขึ้นบันไดชันๆ มันก็สิเมื่อยแฮงนะครับ นี่ก็เป็นครอบครัวของคุณครูกรครับ เพิ่นเป็นอาสานำเที่ยวเนาะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ชลบุรีนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ นี่แหละครับ นักท่องเที่ยวก็หลายครับ ผู้เฒ่าผู้โถ ผู้เฒ่าบางคนครับ หัวหงอกๆ แต่ว่าย่างแซงบ่าวครูไปไวๆๆ เก่งคัก น่าจะมาดู๋นะครับ ยอม ยอมอีหลี ยอมอีหลี บ่าวครูย่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จนได้เบรกนั่งเซา เซาเมื่อยเนาะ เมื่อยแฮง ยังบ่ทันฮอดเคิ่งทางเด้ครับพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดเคิ่งทาง แต่สองข้างทางเพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่าห้ามให้อาหารลิง แต่เผอิญว่ามื้อนั้นบ่เห็นลิงพอโตนะครับ บ่เห็นลิงจักโต ที่เพิ่นสั่งห้ามไว้ว่าบ่ให้อาหารลิงก็ย้านสิเป็นเพราะว่าย้านลิงมันมาแย่งนะครับ เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยว เพิ่นก็เลยสั่งห้าม สั่งห้าม ไปอีกครับพี่น้อง ไปอีก ย่างไปเรื่อยๆ นะ เดินไปเรื่อยๆ จริงๆนะครับ จริงๆอะ การเดินขึ้นเขานี่ ผมรู้สึกว่าดนแฮงครับ เพราะว่าเฮาย่างจากไหล่เขาทางล่างขึ้นไปทางเทิง นี่ก็เป็นใกล้จะถึงแล้วครับ เดินลงเนินแล้วก็เดินขึ้นโนน เดินขึ้นเนินใหม่ครับนี่ ชันอีหลีเด้ครับนี่ ดูเอาครับ ผู้ที่เพิ่นย่างขึ้นก่อน ชันแฮง ช่วงนี้นะครับ ย่างลงก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าย่างขึ้นนี่ โอ้ เมื่อยหลาย บางคนเนาะครับ ผู้เฒ่าผู้โถพอไปฮอดนะครับ ไปฮอดจุดมุ่งหมายเพิ่นก็บ่กล้า เพิ่นก็บ่กล้า เพิ่นว่ามันเสียว มันอันตราย เพิ่นย้าน เพิ่นก็กลับย่างมาทางเก่า พอขึ้นมาฮอดนะครับ ขึ้นมาฮอดจุดพักนะครับ ก็มีบันไดชันๆขึ้นไปอีก ผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าข้างบนมีหยังแหน่ อ๋อ ข้างบนเป็นรอยพระพุทธบาท ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นมาผู้เดียวเด้ครับ ขึ้นมาผู้เดียว แต่ว่าทีมงานเพิ่นบ่ขึ้นมา เพิ่นขอนั่งอยู่ศาลาเขียวๆข้างล่าง เพราะว่าเพิ่นเมื่อย ย่างขึ้นเขาเพิ่นเมื่อยแล้ว ผมก็เลยคิดว่า โอ้ย มาแล้ว บ่มาให้มันฮอด บ่จอดให้มันถึง มันก็ส่ำมาบ่ฮอด ตัดสินใจขึ้นมาผู้เดียวครับ ขึ้นคนเดียวเลยนะครับ ย่างแซงหน้านักท่องเที่ยวไวๆๆๆนะครับ บันไดตอนแรกๆก็นับอยู่ครับ หนึ่งขั้น สองขั้น สามขั้น นับไปนับมาเมื่อยครับ ลืมเซานับเลย เอาชีวิตเจ้าของซะก่อน เบิ่งติครับ มันชันสิกหงิกพุ้น ผู้เพิ่นขึ้นมาก่อนเพิ่นก็จอดเบรกแล้ว เพิ่นเมื่อย เพิ่งถึงครึ่งทางนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปอีก พุ้นล่ะครับ ต้นไม้เขียวๆ ทางหลังพุ้นล่ะ โอ้ย เมื่อยครับ เมื่อยแต่ก็สู้
ขึ้นมาถึงยอดแล้ว
พอขึ้นมาฮอดแล้วครับ ข้างบนเป็นจั่งใดครับ นี่ ข้างบนก็จะมีศาลาครับ มีศาลา ด้านในมีพระพุทธรูปพร้อมกับรอยพระพุทธบาทครับ ผมก็นำผ้าสีแดงขึ้นมาผูกพี้ละครับ ผูกหน้าศาลา ผูกหน้าโบสถ์พี้ละ ผูกไว้หน้าโบสถ์ เอาขึ้นมาให้ไว้เทิงสูงๆ พี้ละ ฝากชื่อฝากเสียงไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เพิ่นอำนวยอวยชัยอวยพร ให้ชีวิตมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา นี่แหละครับ บ่าวครูก็เลือก แล้วก็อธิษฐานติดหนี้ติดกรรมตั้งแต่ชาติใดก็คืนเด้อหนี้ คืนตั้งว่า 200 ล้านนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้จงเป็นพยาน ติดหนี้ไผแต่ชาติใดก็คืนแล้วเรียบร้อย หลังจากผูกผ้าแล้วเรียบร้อยก็ลงครับ ลงมาแล้วก็เดินต่อครับ เดินลงเนินครับ บ้านเฮาเอิ้นลงค้อยครับ เพื่อที่จะลงแล้วก็ไปขึ้นโนนขึ้นเนินใหม่ครับ เนินข้างหน้ามีอะไร ไว้รอลุ้นครับ ย่างๆ พี่น้องย่าง พุ้นล่ะครับ ถ่ายภาพจากกล้องเฮาแนมเบิ่งมันก็บ่ค่อยสูงดอกครับ แต่ว่าในภาพจริงน่ะ ในภาพจริงที่เฮาไปยืนอยู่จุดๆ นั้นน่ะ สูงครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ตรงนี้คือที่จำหน่ายตั๋วครับ ตั๋วหยังน้อ คือสิมาตั๋วกัน คือบ่เว้าความจริง คือสิมาตั๋วกัน จำหน่ายตั๋วเข้าสกายวอล์กนี่แหละครับ จุดหมาย จุดหมาย เฮาต้องเดินสะพานสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์ก ค่าเข้า 40 บาทนะครับ ค่าเข้า 40 บาท ถือว่าบ่แพงครับพี่น้อง บ่แพง ถือว่าไม่แพง เด็กนะครับ ความสูงไม่ถึงเท่าไหร่เพิ่นก็ให้เข้าฟรีเด้ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเพิ่นก็ฟรีนะครับ จะเห็นตรงนี้คือเดินทางเดินเลียบไหล่เขาครับ ที่กับมาย่างลงบันไดมา คือย่างลงมาจากโบสถ์ที่บ่าวครูขึ้นไป ที่ว่ามีรอยพระพุทธบาทนะครับ เพิ่นเลือกย่างลง แต่บ่าวครูกลับลงมาทางเก่า เพราะว่ามาหาทีมงาน เอาเข้ามาในตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือหม่องเฮาต้องเตรียมตัวครับ เตรียมตัวจะเข้าไปสกายวอล์กเด้ เพิ่นจะมีถุงผ้า เป็นถุงเหมือนถุงเท้า เอาให้เฮาใส่ เพื่อว่าบ่ให้มีเศษให้มันจะเป็นพื้นนิ่มๆนี่ใส่แล้วเรียบร้อยครับ นะเพิ่นก็ให้เราเทสเทสเทสเหยียบสกายวอล์กต่ำๆเบิ่ง นั่นแหละครับหม้องที่เราจะไป ขอบอกตรงๆเลยครับ บรรยากาศจริง นะครับสิ่งแวดล้อมจริงสถานที่จริงหวาดเสียวครับพี่น้อง บ่าวครูว่าใจใจแล้วแรกๆย่างก็เสยอยู่ย่างไปย่างมาย่างเกือบบ่ออกขาสั่นโดดๆๆๆย่างบ่ออกเลย นะครับ มันเป็นแบบโอ้มันบอกเลยว่าเสียวจริงๆน่ะบ่าวครูเองบ่มัก เป็นคนบ่มักความสูงนะครับเป็นคนบ่มักความสูงเป็นคน ย้านความสูงอะเอาง่ายๆเมื่อมาอยู่แบบนี้โอ้ยบอกเลยว่าเสียวเสียวแวบๆนะครับเสียวแวบๆผู้เพิ่นบ่ย้านเพิ่นก็ย่างเฉยแต่ว่าบ่าวครูสิเลือกย่างหม้องมีเหล็กครับ หม้องใดมีเหล็กก็จั่งย่างทำทรงบ่ย้านเดะแต่ว่าขาสั่นเดิดๆๆๆๆๆ พอขึ้นมาแล้วครับย่างเข้าสะพานสกายวอล์กแล้วก็ย้านบ่เชื่อว่ามาอีหลีก็ถ่ายรูปให้เห็นเจ้าของจักบาทก่อน อย่างน้อยๆในชีวิตนะครับถือว่าเป็นรางวัลชีวิตกำไรชีวิตครับ ได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้มาย่าง ความรู้สึกแตกต่างกันแรงครับกับสกายวอล์กสิรินธรบ้านเรา นะครับนี่สูงจนเทินสูงส่ำใดสูงระหว่างภูเขาสองลูกครับ สูงแรงครับสูงระหว่างภูเขาสองลูก นี่ สังเกตเด้อครับสังเกตผมจะทำทรงเนียนๆค่อยๆย่างจริงๆนั่นเหยียบโครงเหล็กเด้ครับ เหยียบโครงเหล็กที่มันเป็นรูปกระจกแล้วก็โครงเหล็ก ทำทรงบ่ย้านแต่หัวใจนั่นแวบแวบแวบ ถ่ายเบิ่งได้หลายมุมครับพี่น้อง โดนๆมาเทื่อหนึ่งก็โชว์ก็อวดเพิ่นจักบาท พู้นครับนักท่องเที่ยวหลายครับ เพิ่นก็บ่ได้กำหนดเนาะว่าไผสิ จำนวนจักคนขึ้นไปได้เพิ่นก็มีแต่ปล่อยนักท่องเที่ยวเข้าบึ้มๆๆฮ้วยผมก็ฟ้าวย่างแหล้วหม้องใดคนหลายผมก็บ่ไปหม้องใดคนน้อยๆผมก็จั่งย่างไป นะครับ แต่ว่ามื้อไปนะครับร้อนครับ ร้อนแรงเพราะว่ามันอยู่เทิงปลายเขาเนาะอยู่เทิงยอดภูเขา นักท่องเที่ยวก็ค่อยๆย่างไปบางคนก็ย่างคือกันล่ะกับผมนะครับ วิธีการนะครับวิธีการหรือว่าเทคนิคการขึ้นสกายวอล์กผมจะบอก อย่าแนมลงข้างล่าง ถ้าผู้ใดย้าน ถ้าผู้ใดย้านอย่าแนมลงข้างล่างเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่าเสียว สะพานขาวๆเมื่อกี้คือสะพานที่ผูกผ้าหลายๆนะครับที่เราย่างมาตั้งแต่เริ่มต้น นี่ล่ะครับ ผมก็จะย่างเลียบไหล่กับนี่ล่ะระเบียงมือจับระเบียงอยู่บ่วางเดะย้าน เป็นเสียวๆเป็นตื้นๆอยู่ นะครับ หมุนหน้าหมุนหลังบ่แม่นหยังดอกครับย้านสั่นมันก็เลยกล้องมันก็เลยสะเทือนแหน่เป็น นี่ล่ะครับใกล้จะถึงแล้วจุดหมายปลายทางก็พู้นล่ะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่จุดเริ่มต้นอยู่ยังบ่ทันคักปานใดเดี๋ยวจะขยับขยายไปตรงกลางๆสะพานเบิ่งครับแต่ว่าก็อาจจะบ่ได้เก็บภาพหลายเด้อเพราะว่าขาสั่นล่ะ คนบ่มักความสูงเนาะ นะเห็นบ่ครับ ผมก็สิย่างแบบจั่งซั้นล่ะจับราว จับราวระเบียงแล้วค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนไป อีโตนพ่อใหญ่หนึ่งครับ เลาย่างเลาก็ก้มลงเลาก็เงยหน้าเลาก็ก้มลงเลาวิ่งเลาวิ่งนะครับเลาวิ่งโอ้ตาดีโตนเลาจกคอฮากวกๆอยู่แต่บ่ฮากดอกวิ่งซื่อๆวิธีการครับ ถ้าผู้ใดขึ้นสกายวอล์กแล้วกลัวความสูง เทคนิคง่ายๆ อย่ามองข้างล่างครับ มองข้างหน้าอย่างเดียว ให้มองว่ากระจกคือพื้นดินย่างเลยครับบ่มีหยังเกิดขึ้น นี่แหละครับ ที่ผมย่างอยู่เลียบระเบียงบ่แม่นหยังเดะนี่มือจับระเบียงนะเห็นบ่มือจับระเบียงมือข้างหนึ่งจับกล้องทำทรงแอ๊บบ่ย้าน แต่ว่าในใจพอแรงแล้วพู้นล่ะครับจุดหมายปลายทางเห็นแต่องค์พระตั้งอยู่พู้นล่ะเราสิไปใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้องใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วพอถึงแล้วก็ย่างเข้ามาครับถอดรองเท้าถอดถุงเท้าผ้าออก แล้วก็ถ่ายรูปกลับไปเบิ่งว่าโอ๊ยคือช่างกล้าย่างมาวะงึดเจ้าของอยู่คือกันเพราะว่าปกติแล้วเสียวย้านความสูง ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ความย้านก็ยังตื่นเต้นอยู่ก็เลยบ่ได้ไปกราบสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยจักเพิ่นชื่ออิหยังดอกผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับเด้อตรงนี้ก็ทางลงครับบัดตานี้ทางลงหลังจากข้ามสกายวอล์กแล้วก็หาทางลง นี่แหละครับทางลงก็ยังบ่ทันแล้วปานใดเนาะทางลงแวะกินไอติมเย็นๆจักบาทครับเพราะว่ามันเมื่อยแล้วก็สิย่างลงต่อพอลงไปฮอดก็ตั้งใจว่าจะไปกินข้าวแซ่บๆนะครับนี่ก็อยู่หน้าร้านอาหารครับ อาหารหลักสิบแต่วิวหลักล้านจริงๆ เจอกัน EP หน้าพี่น้อง